เอาเรามาเจอกันอีกทีนะคะในปี 2556 เนาะย้ำเนาะครูสาเฉลยฟรีนะไม่คิดเงินนะคะไม่ได้ร้อนเงินไม่มีใครเรียกร้องแต่อยากทำสนองนิดป้านิดหนึ่ง ครูสาเลือกมาเฉพาะข้อที่ยังเป็นหัวข้อที่เราใช้สอบ final กันอยู่หัวข้อแรกก็คือเรื่องของ วงจรอย่างง่ายก็รวมเซลล์ไฟฟ้านะคะก็เริ่มต้นจาก การรวม E ก่อนโดยปกติเราก็รวม E ก่อนแหละจริงๆโจทย์มีกอไก่ขอไข่ขอควายงองูไม่รู้ครูสารวม E ก่อน E แถวบนเนี่ยมันมี20ไปทางซ้ายกับมี10ไปทางขวาเพราะฉะนั้นมันคนละทางกัน E แถวบนมันจะจับลบกัน เป็น10แต่10เนี่ยไปทางซ้ายถูกไหม E แถวล่างเนี่ย10อยู่ละไม่ได้รวมกับใคร E แถวบนกับ E แถวล่างเนี่ยถ้ามันขนานกันให้คิดว่ามี E ตัวเดียว งั้นไอ้2อันเนี้ยมันจะรวมกันแล้วคิดว่ามันมี E แค่ตัวเดียวคือ10แต่บังเอิญว่ามันก็มี E ที่เป็นเซลล์ไฟฟ้ารอบนอกเนี่ย10อีกอันไปทางซ้ายเพราะฉะนั้นเนี่ยเซลล์ไฟฟ้ารวมมันเลยกลายเป็น10ของ2ก้อนนี้นะแล้วก็10ของตัวนี้ไปทางเดียวกันจับรวมกัน E รวมมันก็เลยเป็น20ทีนี้ครูสาหาความต้านทานภายในก่อน แถวบนเนี่ยมีความต้านทานภายใน2ตัวคือ2กับ2ก็รวมกันเป็น4แถวล่างมีตัวเดียวเป็น4เพราะฉะนั้นอีก2อันเนี้ยมันเป็น4ขนาน4ใช่ไหม4ขนาน4มาเลยเหลือ2แต่ความต้านทานภายในด้านนอกนี้ก็มีตัวนี้อีกตัวหนึ่งใช่เปล่าเพราะฉะนั้นความต้านทานภายในเนี่ยมันเลยเป็น4ตัวนี้บวกกับ2ตัวนี้ได้6โอห์ม นะครับแล้วก็ดูความต้านทานภายนอกความต้านทานภายนอกเนี่ยมีเยอะเราก็รวมกันนิดหนึ่งอันนี้10กับ40ขนานกัน เวลาเรามี2ตัวขนานกันเนี่ยเราก็เอาผลคูณหารด้วยผลบวก ก็40คูณ10หารด้วย40บวก10เนาะอันนี้มัน400ส่วน50ก็ประมาณ8พอดี ก็กลายเป็นว่าความต้านทานภายนอกมี8ตัวเนี้ยเนี่ย2อันเนี่ยรวมกันเป็น8กับอีก10ตัวเนี้ยความต้านทานภายนอกก็เลยเป็น8กับ10บวกกันเป็น18เพราะฉะนั้นคำถามสุดท้ายถามว่ากระแสที่ไหลในวงจรเป็นเท่าไหร่ ก็ซิกมา E ส่วนซิกมา R E คิดไว้แล้ว20นี่นะครับ R ใหญ่18 R เล็ก6สบายสบายรวมกันได้20ส่วน24หรือ5ส่วน6แอมแปร์นั่นเองนะครับเสร็จแล้ว แล้วกระแสไหลไปทางไหน ก็แรงเคลื่อนไฟฟ้าให้ไปทางนี้ใช่ไหมกระแสไฟฟ้าก็ไหลทางนี้แหละไหลแบบตามเข็มนาฬิกาอย่างนี้ ข้อแรกผ่านไปง่ายๆเนอะ ทีนี้มาดูข้อนี้บ้างข้อนี้วงจรมันดูยากไปงั้นแหละอุ้ยแต่ข้อนี้เลขมัน เหมือนจะจำได้ว่าเลขมันดูแย่มากเลยนะเดี๋ยวกูจะเขียนใหม่ความที่ คือเทคโนโลยีดีมากอ่ะก็เลยวาดรูปใส่กระดาษแล้วถ่ายรูปมาความสามารถมีเท่านี้จริงๆก็เนี่ย10กับ25โวลต์ก็แถวนี้ใช่ป่ะอีอันกลางนี่คือ10อยู่ตรงนี้ไอ้5นี่มาอยู่ตรงนี้ส่วนอันนี้จริงๆมันก็ต่อกันมาเป็นแถวเดียวเว้ยก็เป็น5กับ20เนาะ ทำอะไรให้ยุ่งยากอย่างนี้ทีนี้5กับ20เนี่ยมันสามารถรวมกันได้ เพราะมันต่ออนุกรมกันมันก็เลยกลายเป็น25งั้นวงจรใหม่ของครูสาก็จะหน้าตาประมาณนี้ใช่ป่ะ แล้วทำไงต่อ ก็มันมี R เนี่ย10 5แล้วก็25 10 5 25มันขนานกันใช่ไหม ขนานกัน3ตัวก็เลยเป็น1ส่วน R 1บวก1ส่วน R 2บวก1ส่วน R 3ครนของมัน ภาษาคิดครนที่50อันนี้1คูณ5 1คูณ10 1คูณ2ก็ได้เป็น5บวก10บวก2ได้17ส่วน50กลับอีกทีก็เป็น50ส่วน17งั้นถ้าก้อนข้างล่างนี้รวมกันเป็น50ส่วน17มันก็ต้องอนุกรมกับ10ที่อยู่ตัวนี้ใช่ปะ กลายเป็นเนี้ย50กับ50ส่วน17กับ10ตัวเนี้ยมันอนุกรมกันอนุกรมกันต้องบวกกันอะ บวกกันมันก็เลยต้องยกขึ้นไปคูณทำครนทำส่วนให้มันเท่ากันนะคุณสัตว์ได้เลขไม่สวยอะข้อเนี้ย ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นแต่ว่ามันไม่สวยอย่างนี้จริงๆเพราะฉะนั้นเราก็เลยได้ R รวมเป็นแบบนี้ ถ้าอยากได้กระแสไฟฟ้าที่ไหลในวงจร ก็ต้องหากระแสไฟฟ้าทั้งหมดก่อน I ก็เป็นซิกมา E ส่วนซิกมา R กับซิกมา R เล็กข้อนี้เนี่ย E มีตัวเดียวไม่ต้องไปรวมกับใครมี25 R ใหญ่ก็คือ220ส่วน17 R เล็กไม่มีไม่ต้องเขียนกลับเศษเป็นส่วนยกไปคูณไม่รู้คูณผิดคูณถูกไม่รู้อะก็ได้ I อยู่ประมาณนี้ ถูกปะวะ เหมือนจะคูณถูกแหละ เลขมันไม่สวยจำได้อยู่ อ่ะประมาณนี้ถ้าไม่ถูกก็ไปเช็คเลขเอาแล้วกันแต่ทีเนี้ย EI ที่มันเป็น ตัวเนี้ยมันคือ I ทั้งหมดใช่ป่ะแต่ถ้าจำได้เนี่ย I ทั้งหมดคือไหลตรงเนี้ย85ส่วน44อันนี้รูปนี้นะเอาลงไปนะ ไหลออกมาตรงเนี้ย85ส่วน44เฮ้ยแต่มันจะไหลออก3เส้นว่ะงั้นไหลออก3เส้นเนี่ย I ที่ไหลผ่าน20คือเส้นเนี้ยมันก็ไม่น่าจะใช่ทั้งหมดนี้ถูกไหมแล้วมันก็หาร3ไม่ได้ใช่ป่ะเพราะ R มันไม่เท่ากันเว้ยเราก็เลยมาหากระแสที่ไหลผ่านเฉพาะเส้นนี้ ก็มันต่อที่จุดเดียวกันแล้วมันก็ไปจบที่จุดเดียวกันอ่ะงั้น V มันก็น่าจะเท่ากันเราก็เลยคิดว่า V ที่อยู่ข้างล่างทั้งหมดอ่ะกับ V ที่เฉพาะ AB มันเท่ากัน V ที่อยู่ข้างล่างทั้งหมดก็คือกระแสคูณกับ R ที่อยู่ข้างล่างทั้งหมด กับ I 1ครูสาสมมติให้ I ที่ไหลมาตรงนี้เป็น I 1ไม่ได้เขียนไว้ก็คือ I ที่ไหลมาตรงนี้เป็น I 1 เนี่ย I ที่ไหลผ่าน 20 เป็น I 1เพราะฉะนั้น I ที่ไหลผ่านทั้งหมดนี่ก็คือ I ก้อนทั้งหมดนะครับ I ทั้งหมด 85 ส่วน 44 มาใส่ตรงนี้ R ทั้งหมดเนี่ยที่อยู่เฉพาะช่วงล่างนะเมื่อสักครู่มันกลายเป็น 50 ส่วน 17 ถ้าจำได้นะครับ I 1ก็คือเส้นนี้ แล้วก็ไหลผ่าน R เส้นนี้ซึ่งมันเป็น 25 เพราะฉะนั้นครูสาจะได้ I 1ออกมาที่5 ส่วน 11 ถ้าคิดเลขผิดเช็คกันด้วยนะ เสร็จแล้วข้อขอไข่โจทย์ให้หาความต่างศักย์ระหว่างจุด A กับจุด B ถ้าหาจุด A กับจุด B ก็ง่ายมันก็คือ VAB เนาะ มันก็เป็น I คูณกับ R ที่อยู่ตรงนี้เนาะ I ที่คูณกับ R ที่อยู่ตรงนี้ก็เท่านี้นะคะ หรือจริงๆจะใช้เป็น I 1คูณกับ R 25 ก็ได้นะ ค่ามันก็จะเท่ากัน โดยประมาณ เลขมันไม่สวยนะปีนี้ ต่อมาข้อ 5 โอ้โหโจทย์อะไรก็ไม่รู้อะเขียนใหม่ไว้แบบนี้ ลากมาใส่อย่างนี้นะ ก็สมมุติกระแสอ่ะอันนี้สมมุติกระแสให้มันขัดกันจริงๆอ่ะปกติเวลาเราสมมุติกระแสก็ไม่ต้องกังวลใจหรอกว่ามันจะถูกหรือมันจะผิดไว้สมมุติไปเดี๋ยวเครื่องหมายสุดท้ายมันจะฟ้องออกมาเองว่ามันถูกหรือผิดฉันเนี่ยสมมุติให้ข้างบนเนี่ยไหลทวนเข็ม ข้างล่างก็ไหลฉันให้ไหลทวนเหมือนกันที่พอไหลทวนเหมือนกันไว้เส้นกลางมันจะมีปัญหาคือ I เส้นกลางเนี่ย I 1มันจะไหลขวา I 2มันจะไหลซ้ายรู้สึกว่าฉันจะสมมุติให้ I 1ชนะปะ ใช่ไหมฉันให้ I 1ชนะฉันสมมุติทิศทางกระแสอันนี้นะอย่าลืมว่าเคอร์ชอฟเนี่ยถ้าใครจำแบบไหนได้จำแบบนั้นแล้วไม่ต้องมาดูสาอีกนะครับมันไม่เหมือนกันทุกสำนักแต่ละสำนักมันจะให้วิธีไม่เหมือนกัน แล้วก็แต่สุดท้ายผลลัพธ์มันจะต้องได้เท่ากันอย่างครูสาเนี่ยครูสาจะสมมุติ I ก่อนแล้วก็ใส่เครื่องหมายแบตเตอรี่นี่ครูสาใส่ตามขั้วเลยบวกลบบวกลบแต่ R เนี่ยครูสาจะใส่ให้กระแสไหลเข้าบวกออกลบเพราะฉะนั้นถ้าเส้นบนกระแสไหลทางขวาไปซ้ายมันก็ต้องบวกลบเส้นล่างถ้าให้ I 1ชนะก็ต้องบวกลบ เส้นล่างสุดตรงนี้ ก็กระแสไหลซ้ายไปขวาก็ต้องเป็นบวกลบอย่างนี้ นะครับ เสร็จแล้วครูสาก็เดินลูปซิกมา E บวกซิกมา R เท่ากับ0อันนี้เดินลูปบน เวลาเดินเนี่ยถ้าใช้วิธีเนี้ยเดินขึ้นไปเจอเครื่องหมายอะไรใส่เครื่องหมายนั้นเลยนะเดินมาปุ๊บเจอบวกบวก4 4อะไร I 1เจอลบลบ12เดินมาเรื่อยๆเจอบวกบวกอะไร2แต่ I เส้นนี้เป็น I 1ลบ I 2เนี่ยครับครบรอบแล้วจับเท่ากับ0จับเลขให้มันสวยๆนิดนึง2คูณนี้คูณ I 1ลบ I 2เพราะฉะนั้นจะได้ประมาณนี้ แล้วก็เดินลูปล่างบ้าง ลูปล่างก็เดินมา เริ่มตรงนี้ว่ะเจอ6เจอบวกก่อนก็เป็น6 I 2เดินมาเจอลบ2แต่ I เส้นนี้เป็น I 1ลบ I 2ก็ใส่ไปแล้วก็เดินมาเจอลบ8ครบรอบละ ก็เอา2ใส่ตรงนี้2ใส่ตรงนี้จับรวบสมการใหม่ได้เป็นแบบนี้ ทีนี้ถ้าสมการ1กับสมการ2ที่เหลือก็เป็นเรื่องของคณิตศาสตร์แล้วว่าเราจะแก้สมการยังไง รู้สึกว่าครูสาเอาสมการนี้คูณ3เพราะว่าเห็นตรงนี้มี6 i 1ตรงนี้มีลบ2 i 1เอาสมการที่2คูณ3 8 3 4 3 2ลบ3 2 6 3 4 3 8 24ได้เป็นสมการที่3แล้วก็เอาสมการที่1กับสมการที่3นี่นะบวกกัน1กับ3บวกกัน ก็คือตอนนี้เป็นสมการที่1ตอนนี้นี่ กับสมการที่3ตอนนี้ เราจะพบว่าเนี่ยมันจะเหลือ 6i1 กับลบ 6i1 มันจะหมดไป 6i1 ลบ 6i1 หมดไป ลบ 2i2 บวก 24i2 จะเหลือ 22i2 ลบ 12ลบ24เหลือลบ36เพราะฉะนั้นย้ายไปลบ36ย้ายไปบวก36 32ไปหารเพราะฉะนั้นได้18ส่วน11ถ้าคุณสาคิดเลขผิดเตือนด้วยนะเพราะว่าเลขมันเยอะขี้เกียจคิดครั้งเดียวไม่ทวนละ เสร็จแล้วพอเราได้ i2 เนี่ยชีวิตก็จะเริ่มง่ายเพราะเราก็เอา i2 เนี่ยไปแทนใน i หา i1 แทนใน1ก็ได้แทนใน2ก็ได้แล้วแต่ชอบเลย รู้สึกว่าคุณสาแทนใน1ก็เป็น 6i1 ลบ12นี่12ตัวนี้ แล้วก็ลบ2เนี่ย i2 ได้เท่านี้ก็ได้เลขมาประมาณนี้ นะคะได้ i2 i1 มาแล้วถ้าคิดเลขผิดเตือนด้วยนะ ต่อมาโจทย์ให้หากระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่าน2โอห์มก็คือเส้นกลาง2โอห์มคือเส้นกลางเราบอกเส้นกลางเนี่ยมันมี i1 ไปทางขวา นี่ i1 i2 ออกมาเป็นบวกหมดเลยนะแสดงว่าเราสมมติทิศทางถูกนะคะ i1 ไหลไปทางขวา i2 ไหลไปทางซ้ายแสดงว่ากระแสที่ไหลน่ะมันต้องเป็น i1 ลบ i2 มันก็จะอยู่ที่10ส่วน11แอมแปร์ นะคะ ส่วนคำถามหนึ่งให้หาศักย์ไฟฟ้าระหว่าง AB หูเดินง่ายอ่ะ AB A อยู่เนี้ย B อยู่เนี้ยก็เดินไปค่ะ AB เดินไปเจอบวกค่ะบวก I R โอ้คุณสาเดินข้างล่างอีกตลกว่าตัวเองชอบทำอะไรประหลาดประหลาดเดินข้างล่างเดิน A ไป B คุณสาเดินเจอลบ8บวก6 I 2 I 2คิดแล้ว ได้เป็น18ส่วน11เนี่ยนะคะแทนค่าลงไปก็ได้ประมาณนี้ ใสๆแต่จริงๆหา AB อ่ะหนูเดิน A แถวกลางนี้ก็ได้นะสั้นกว่าเยอะ หรือเดินขึ้นบนก็ได้นะไม่ว่ากันอันนี้ครูสายยกตัวอย่างหนึ่งเดินข้างล่าง มาดูข้อ6อันนี้เรื่องแม่เหล็กไฟฟ้าบ้างขดลวดตัวนำวงกลมรัศมี4เซนสมมติรัศมี4เซนวางในระนาบที่มีสนามแม่เหล็กสม่ำเสมอ10เทสลา จงหาค่าฟลักซ์แม่เหล็กเมื่อระนาบของขดลวดทำมุมพายส่วน6กับ พายส่วน6เรเดียนกับสนามแม่เหล็กก็คือถ้า B เนี่ยมันเป็นสนามแม่เหล็กเนาะเส้นสีฟ้าเนี่ย ระนาบคือระนาบแบนๆเนี้ยทำมุมพายส่วน6ฟลักซ์แม่เหล็กเนี่ยมีสูตรเป็น BA cos เซตาแต่เซตาตัวนี้ต้องเป็นมุมที่เวกเตอร์ A กระทำกับ B เพราะฉะนั้นเนี่ยB เขาให้มา10เทสลาพื้นที่ A เป็นวงกลมก็พาย r กำลังสองหลักก็ใส่ไป เพราะฉะนั้นเนี่ยมุมที่เราใช้ใน cos เซตามันใช้พายส่วน6ไม่ได้เว้ยมันต้องใช้มุมนี้ ก็คือมุมที่เวกเตอร์ของพื้นที่กระทำกับ B ต้องเป็นพายส่วน3เพราะฉะนั้นพายส่วน3ก็คือ60 cos 60ก็คือ1ส่วน2ก็คิดเลขครูสั่งไม่ได้ใส่พายครูสั่งก็ติดพายไว้อย่างนี้แหละขี้เกียจคิด นะครับลองไปดูจริงๆข้อพวกนี้เนี่ยเขาจะใส่มาเพื่อให้เรา ระวังเรื่องมุมบางทีโจทย์ที่มุมที่โจทย์บอกมันไม่ใช่มุมที่เราต้องใช้นะครับ ลองดูกล่องสี่เหลี่ยมแต่ละด้าน กล่องสี่เหลี่ยมมี 6 ด้าน แต่ละด้านมีพื้นที่ 0.1 วางอยู่ในสนามแม่เหล็ก 5 โดยทิศทางของสนามแม่เหล็กตั้งฉากกับกล่องด้านใดด้านหนึ่ง สมมติครูสาให้สนามแม่เหล็กเป็นแบบนี้สีฟ้าเนี่ย กล่องเนี่ยมันมี 6 ด้านก็จะมีพื้นที่ 6 อันใช่ไหม A1 พื้นที่ของเวกเตอร์ของพื้นที่มันจะตั้งฉากกับพื้นที่ A1 ชี้ขึ้น A2 ชี้ลง A3 ชี้ทางซ้าย A4 ชี้ทางขวา A5 ชี้มาข้างหน้า A6 ชี้ไปข้างหลัง ซึ่งโดยลักษณะเนี่ยจะพบว่า A1 A2 A5 แล้วก็ A6 อ่ะมันตั้งฉากกับ B หมดเลยอ่ะ เพราะฉะนั้น BA cos theta ก็เลยกลายเป็น BA cos 90 เนี่ย อันขึ้นบน อันลงล่าง อันด้านหน้า อันด้านหลังอ่ะ มัน 90 หมดเลยเป็น 0 อันที่เหลือก็เลยมีอันที่ 3 อันที่ 3 เนี่ย ถ้า A ไปซ้าย B ไปขวา มุมที่ได้ก็เป็น 180 ถ้าคิดเลขมันจะเป็นลบ อันที่ 4 A ไปขวา B ไปขวา มุมที่ได้จะเป็น cos 0 ใส่เลขไปมันจะเป็นบวก ทีนี้ถ้าถามว่าทั้งหมดเท่าไหร่ ฟลักซ์แม่เหล็ก B ทั้งหมดเท่าไหร่ก็จับบวกกัน เพราะว่าฟลักซ์แม่เหล็กเนี่ยมันเป็นปริมาณเวกปริมาณสเกลาแล้ว ได้เลขอะไรคุณก็บวกกัน มันก็เลยกลายเป็น0บวก 0.5 ลบ 0.5 ก็เป็น 0 อยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นฟลักซ์แม่เหล็กของบริเวณผิวปิดใดๆเนี่ยมันจะมีค่าเป็น 0 เสมอนะ อันนี้เรื่องปกติเลย น่าจะคุ้นๆแหละ ต่อมาเป็นเรื่องฟลักซ์แม่เหล็กอีกข้อนึงปีนี้อาจารย์เขาชอบฟลักซ์มากเลยอะฟลักซ์หลายฟลักซ์เลย มาดูอันนี้ฟลักซ์แม่เหล็กที่ผ่านขดลวดพื้นที่ A B C D คือพื้นที่สีฟ้าตรงเนี้ยเนี่ย A B A B C D พื้นที่สีฟ้าตรงเนี้ย สนามแม่เหล็กสม่ำเสมอ2เทสลาในแกน x ก็คือสนามแม่เหล็กเป็นแบบนี้ A B C เป็นแบบนี้นะ ทีนี้ เฮ้ย พื้นที่เนี่ยมันกว้าง3ใช่ไหมมันยาวตรงนี้มันยาวเท่าไหร่วะ มันยาว A ไม่รู้เท่าไหร่ไม่ได้บอก แต่มันบอกรูปสี่สามเหลี่ยมด้านล่างนี่มาให้ ถ้านี้3อันนี้4ก็จากพีทาโกรัสมันจะได้5ใช่ไหมจริงๆเขียนไปงั้นแหละ หลายคนรู้อุ้ย3 4อันนี้แม่ง5ถ้าอันนี้5เวกเตอร์ของพื้นที่อย่าลืมว่ามันต้องตั้งฉากกับพื้นที่ขึ้นไป B มันอยู่แนวนอน ถ้า4ถ้า3มุมนี้37มุมนี้จะ53งั้นมุมที่เราใช้ต้องเป็นมุมเนี้ย ใช้มุมเท่าไหร่ มันต้องเป็นมุม53ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยฟลักซ์แม่เหล็กเนี่ย BA cos 53 B โจทย์ให้2เทสลา A ก็พื้นที่กว้าง3ยาว5แต่หน่วยเป็นเซนอยู่ทำเป็นตารางเมตรคูณ10ลบ4เข้าไป cos ที่ใช้ก็เป็น cos 53 อุตสาใส่เลขแทนปุ๊บมาปั๊บเสร็จแล้วได้เท่านี้ เรื่องคิดเลขลงไปคิดเอานะ กด pause แล้วก็คิดก่อนก็ได้ค่ะ แต่ว่าจริงๆอะครูสามีทริคหนึ่งโดยปกติเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องมาแตกเวกเตอร์อย่างนี้ก็ได้ ถ้าเราทำด้วยสั้นๆแล้วทำบ่อยๆเนี่ยเราจะพบว่าเราจะสามารถหาฟลักซ์แม่เหล็กจาก B คูณกับพื้นที่ A เฉพาะส่วนที่ตั้งฉาก เพราะฉะนั้นนี่ครูสาเอาออกก่อน เนี่ยเอาเฉพาะส่วนที่ตั้งฉากอันนี้ไม่เอาละ งั้นถ้า B มันอยู่แนวนอนอย่างเงี้ยส่วนที่ตั้งฉากกับมันคือส่วนไหนอะ ส่วนที่ตั้งฉากกับมันก็คือส่วนพื้นที่ตรงนี้เนี่ยนึกออกไหมเนี่ย B มันอยู่แนวนอนพื้นที่ส่วนที่ตั้งฉากก็คือพื้นที่สีส้มตรงเนี้ย งั้นพื้นที่สีส้มตรงเนี้ยกว้างเท่าไหร่3ยาวเท่าไหร่3และ B อยู่แนวนอนงั้นมันตั้งฉากกันงั้นเราจะได้ว่า B ก็คือ2พื้นที่ก็เป็น3คูณ3คูณ10ลบ4เพราะฉะนั้นก็จะได้18คูณ10ลบ4เท่ากันนะ วิธีไหนก็ได้แล้วแต่ชอบนะครับแล้วแต่เลือกนะแต่ต้องแม่นนะไม่ใช่อยู่ๆคุณนึกอยากจะใส่อะไรก็ไปพื้นที่อันไหนก็ไม่ได้นะมันต้องเป็นพื้นที่เฉพาะส่วนที่มันตั้งฉากกันเท่านั้นนะครับ ไม่ยากนะฟลักซ์แม่เหล็กต่อมามาดูอันนี้บ้างอันนี้ทิศทางถ้า ให้ดูแบตเตอรี่ก่อนเนาะอันนี้หัวลูกศรอาจจะไม่ชัดอันนี้แบตเตอรี่ด้านนี้เป็นบวก กระแสไหลออกทางขวาต้องดูขดลวดด้วยนะนี่ขดลวดมันพันจากด้านหลังมาข้างหน้าใช่ไหม งั้นพอเจอเส้นนี้มันก็ไหลลงวัวอ้อมกลับไปเจอเส้นนี้ก็ไหลลงอ้อมกลับไปก็ไหลลงอย่างนี้เพราะฉะนั้นให้เอามือขวาขึ้นมาและนิ้วทั้ง4เป็นไปตามไอเห็นไหมนิ้วทั้ง4กำลงอ้อมจากด้านหลังมาข้างหน้าอ้อมจากด้านหลังมาข้างหน้าได้นิ้วโป้งมาทางขวาถ้านิ้วโป้งมาทางขวา N มันจะไปทางขวาค่ะ ถ้า N ไปทางขวาก็แสดงว่าสนามแม่เหล็กจะออกทางขวา แต่สนามแม่เหล็กเนี่ยมันออกอย่างเดียวไม่ได้นะมันต้องเข้าด้วย งั้นถ้าออกขวามันก็จะเข้าซ้าย ด้านที่ออกเป็นขั้วเหนือด้านซ้ายเป็นด้านที่เข้าเป็นขั้วใต้ เสร็จแล้ว มาดูอันนี้บ้าง อันนี้บวกอยู่ทางซ้ายมันไหลอย่างนี้ แต่ขดลวดเนี่ยพันด้านหน้าก่อนงั้นพันด้านหน้ากระแสไหลขึ้นไป อ้อมไปมาถึงตรงนี้ก็ไหลขึ้นอีก อ้อมไปมาถึงตรงนี้ก็ไหลขึ้นอีกเพราะฉะนั้นเอามือขวาขึ้นมา แล้วก็กำไป มันกระแสไหลจากข้างหน้าอ้อมไปขึ้นไปข้างหลังเพราะฉะนั้นกำไปก็จะได้นิ้วโป้งมาทางซ้ายพอได้นิ้วโป้งมาทางซ้ายเนี่ยสนามแม่เหล็กก็จะออกซ้ายออกซ้ายก็ต้องเข้าขวาออกซ้ายเข้าขวาออกซ้ายเหนืออยู่ซ้าย ใต้อยู่ขวา นะครับต้องดูทั้งขั้วของแบตเตอรี่และดูทั้ง ลวดว่ามันพันทางไหนเอามาดูรูปนี้บ้างเขาให้ขั้วบวกอยู่ฝั่งซ้าย แต่ว่าขดลวดเนี่ยมันพันจากด้านหลังอ้อมมาข้างหน้านะ งั้นไหลไปมันก็จะอ้อมด้านหลังแล้วก็ลงมาด้านหน้าอ้อมด้านหลังลงมาด้านหน้าอ้อมด้านหลังลงมาด้านหน้าได้เป็นแบบนี้ ก็เอามือขวาขึ้นมา กระแสทั้งหมดเนี่ยอ้อมจากด้านหลังลงมาด้านหน้าให้เอานิ้วทั้งสี่ช้อนไปข้างหลังและกำมาข้างหน้ามันจะได้แบบนี้ นิ้วโป้งจะเป็นขั้วเหนือเนาะเพราะฉะนั้นสนามพุ่งออกจากทางขวา พุ่งออกขวาก็ต้องเข้าซ้าย พุ่งออกก็เป็นเหนือเข้าก็เป็นใต้อย่างนี้ อันสุดท้ายถ้าบวกไปทางขวา กระแสก็ไหลขึ้นเส้นนี้อ้อมไปข้างหลังไหลขึ้นเส้นนี้อ้อมไปข้างหลังไหลขึ้นเส้นนี้ เพราะฉะนั้นเอานิ้วทั้งสี่กำไปตามสนามนะครับเราก็จะได้ มือขวานะมือขวาเท่านั้นนะก็จะได้นิ้วโป้งอยู่ทางซ้ายเพราะฉะนั้นสนามแม่เหล็กก็จะพุ่งออกทางซ้ายพุ่งเข้าทางขวาอันที่พุ่งออกก็เป็นขั้ว เหนืออันที่พุ่งเข้าก็เป็นขั้วใต้ ตัวเธอ ออมินป่ะอันนี้ โอเค ผ่านไปเนาะกำมือถูกนะครับ ต่อมาดูอีกสักเรื่องหนึ่งก็คือ ข้อ 11 ลวด 3 เส้นเป็นเส้นขนานกัน เป็นลวดที่มันขนานกัน ขนานกันอย่างนี้มันจะมีสูตรเฉพาะใช่ไหมครับแต่สิ่งที่คุณต้องระวังคือเขาถามว่า ถามหาแรงที่เกิดกับใครอันนี้เขาให้ถามหาแรงที่เกิดบนลวดเส้นที่3งั้นเราจะพิจารณาที่3เป็นหลักนะครับลองมาดู1เอา1คู่3ก่อนละกัน1กับ3เนี่ยมันไปทางขวาทั้งคู่ถ้าไปทางเดียวกันมันจะออกแรงดูดกันใช่ไหมเนี่ย1ก็จะดูด3ไปทางนี้ แต่ถ้าพิจารณา2กับ3เนี่ยมันสวนทางกันมันจะผลักกันงั้น2ก็จะผลัก3มาทางนี้ เราก็หา ขนาดของแรงเรื่องแรงเนี่ยเป็นเวกเตอร์ ขนาดกับทิศทางคิดแยกกันนะครับ ถ้าหาแรง1 3ก็ต้องเป็น K I 1 I 3 L D K ก็เป็นค่าคงที่ครับ2คูณ10ลบ7 I ของเส้นที่1 30 I ของเส้นที่3 10 1กับ3เนี่ยห่างกันอ้าวอันนี้ครูสาลืมเปลี่ยนเนาะ1กับ3มันต้องห่างกัน12นี่โอ้ยเปลี่ยนแล้วนี่ห่างกัน12แต่ L ตัวเนี้ยมันหมายถึงความยาวของเส้นลวด ซึ่งเขาบอกว่าลวดเนี่ยมันยาว60เซนก็เปลี่ยนเป็นเมตรก็คือ 0.6 นะครับ แต่ว่า D ตรงนี้คือห่างของ2อันนี้ห่างกัน12ก็เลยได้ F13 อยู่ที่3คูณ10ลบ4แล้วก็มาหา F23 ก็ต้องเป็น K I 2 I 3 L ส่วน D K ก็2คูณ10ลบ7 I 2 20 I 3 10 L 0.6 2กับ3เนี่ยห่างกันแค่นี้6เซนเพราะฉะนั้นได้ I 2 3เป็นแบบนี้แล้วก็มารวมเนื่องจากเราจะเห็นว่าเนี่ย I 1 3กับ2 3มันคนละทางกันใช่ปะ ถ้าอยากได้ผลลัพธ์ก็เลยต้องมาลบกัน อันนี้กูสาเขียน1 3มาก่อนอะ1 3มันชี้ขึ้นมาก่อนแต่ลบกันแล้วได้ติดลบแสดงว่าผลลัพธ์สุดท้ายแรงลัพธ์สุดท้ายมีทิศลงไปข้างล่างนะครับ ทันเนาะ